เอาละครับ เรามาดูที่ข้อแรกกันก่อนเลย situation situation แปลว่าสถานการณ์ Sandy wants to open the window but Peter is sitting in her way. หมายความว่า Sandy เนี่ยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่อ Sandy ต้องการที่จะเปิดหน้าต่าง window แปลว่าหน้าต่าง open แปลว่าเปิด want แปลว่าอยาก Sandy อยากจะเปิดหน้าต่าง but นี่ก็เป็นคำเชื่อมชนิดหนึ่งแล้วครับ but เนี่ยแปลว่าแต่ จะมีความหมายตรงข้ามกับประโยคแรก ถ้าเกิดสมมติมี but เนี่ย รู้เลยว่าเออ มันต้องมีอะไรขัดกันนะในประโยค หมายถึงว่าเหตุการณ์เนี่ยมันมีสักอย่างที่มันแบบมาหยุดยั้งหรือว่ามายับยั้งอะไรเงี้ยครับ But Peter is sitting in her way. แต่ปีเตอร์เนี่ย sit แปลว่านั่ง in her way in her way ในที่นี้เนี่ย หมายความว่าในทางของเธอนะครับ in her way หรือว่าแปลในที่นี้เนี่ยหมายความจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่ามาขวางนั่นเอง ขวางอยู่ ขวางอยู่ ไม่ให้เธอสามารถเดินผ่านมาได้ สถานการณ์นี้เนี่ยก็คือ Sandy wants to open the window but Peter is sitting in her way. หมายความว่า Sandy เนี่ยต้องการที่จะเปิดหน้าต่างนะครับ แต่ปีเตอร์เนี่ยนั่งขวางทางอยู่ หมายความว่าไง หมายความว่าแซนดี้เนี่ยอยากเปิดหน้าต่าง ซึ่งทางที่จะไปหน้าต่างเนี่ยมีคนบังเอาไว้ทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเดินผ่านไปตรงๆ เพื่อเปิดหน้าต่างได้เอาละครับ มาดูกันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรกันบ้างแซนดี้บอกว่า Peter จุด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  I want to open it ก็คือบอกว่า เฮ้ยปีเตอร์ แล้วก็เขาก็พูดอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ I want to open it แปลว่าฉันเนี่ยต้องการที่จะเปิดมัน B เนี่ยก็บอกว่า เออปีเตอร์บอกว่าอะไรไม่รู้แล้วก็ but let me do that for you. But let me do that for you เนี่ยแปลว่าอะไรครับ น้องช่วยกันน้องช่วยพี่กันแปลหน่อย น้องช่วยพี่แปลให้หน่อย มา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  But let me do that for you. Let me do that แปลว่า ให้ผมทำแทนก็ได้ Let เนี่ยมันว่าปล่อย ปล่อยให้ผมเนี่ยได้ทำสิ่งนั้น สิ่งนั้นคืออะไรล่ะ สิ่งนั้นเนี่ยก็คือ want to อะไรครับ want to open do that เนี่ยก็แปลว่า open แปลว่าปีเตอร์เนี่ยเขาพูดอะไรไม่รู้แหละ แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดหน้าต่างให้คุณแทนก็ได้ คุณไม่ต้องเดินไปเองหรอก Let me do that for you ทำให้สำหรับคุณ เพราะว่าคุณเนี่ย หรือว่าแซนดี้ในที่นี้นะครับ แซนดี้ในที่นี้เนี่ยต้องการจะเปิดหน้าต่าง แต่ปีเตอร์เนี่ยบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะทำให้แทนทำอะไร ก็ต้องเปิดหน้าต่างใช่ไหมครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดู choice กันเลยนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง choice ข้อ A ก็คือเป็นบทของแซนดี้นะครับในที่นี้ มีทั้งหมด 4 choice choice ข้อ 1 Can I open the window? โทษนะครับ Can I open the window? ข้อ 2 You haven't opened the window. ข้อ 3 You should not sit near the window like that. แล้วก็ข้อ 4 Would you mind moving away from the window? นะครับ ซึ่งข้อ A เนี่ยมาแปลทีละ choice กันเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยแปลว่าอะไร ข้อ A Can I open the window? แปลว่า ให้ฉันเปิดหน้าต่างได้ไหม Window หน้าต่าง Open เปิด Can I Can I แปลว่า ให้ฉันหรือว่าให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำสามารถทำได้ไหม สามารถ เปิดหน้าต่างได้ไหม ข้อ 2 You have not opened the window. ก็คือว่า คุณเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าต่างหรอก You have not have แปลว่าต้องใช่ไหมครับ not ก็แปลว่าห้าม ก็แปลว่าไม่ต้อง เปิดหน้าต่างครับ ข้อ 3 You should not sit near the window like that. ก็คือว่า should เนี่ย should not should แปลว่าคุณควร เพราะอันนี้เนี่ย not ก็เลยเป็นไม่ครับ You should not sit near the window like that ก็แปลว่าคุณเนี่ยไม่ควรที่จะนั่ง ใกล้ near แปลว่าใกล้นะครับ the window like that คุณเนี่ยไม่ควรที่จะนั่งใกล้หน้าต่างอย่างนั้น like that แปลว่าอย่างนั้น อันนี้เนี่ยก็เป็นสำนวนทางภาษาอังกฤษที่น้องก็ควรจะรู้ไว้นะครับ เพราะว่าน้องหลายคนเนี่ยก็อาจจะนึกว่า like เนี่ยแปลว่าเออเหมือนอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆมัน like เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเอามาโยงกับคำอื่นๆในประโยคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็จะรู้เลยว่า like เนี่ยมันสามารถแปลได้หลายความหมาย แล้วแต่บริบทที่จะใช้ในแต่ละประโยคนะครับ like that ก็แปลว่าเออไม่ต้องคุณเนี่ยไม่ควรนั่งอย่างนั้น ส่วนข้อ 4 Would you mind moving away from the window? อันนี้พี่ขอสอนนิดนึงนะครับ Would you mind การพูดในเชิงขอร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดหลายหลายระดับนะครับ ก็คือแบบสุภาพมาก สุภาพน้อยหน่อย แล้วก็ธรรมดาธรรมดาไม่สุภาพไม่อะไรหมายถึงว่ากลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง would you mind เนี่ยนี่ถือว่าอยู่ในระดับสุภาพน้อยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะสุภาพมากอย่างเงี้ยเขาใช้คำว่า would you please หรือ could you please ใช้ในเชิงขอร้องแบบว่าประมาณว่า would you please เนี่ยก็ประมาณว่า ขอให้คุณเนี่ยได้โปรดกรุณาอะไรอย่างนี้เลยทีเดียว would you please เนี่ยได้โปรดกรุณา แต่ถ้าเกิด would you mind เนี่ยหมายความว่าเออถ้าเกิดคุณไม่ mind นะว่าฉันน่ะขอทำอะไรสักอย่าง ฉัน would you mind เนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นไทยๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ประมาณว่า จะเป็นไรไหม ถ้าฉัน จะทำถ้าฉันจะอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยครับ โอเค กลับมาที่ข้อ 4 นะครับ Would you mind moving away from the window? แปลว่า คุณเนี่ย ไม่ mind ใช่ไหม หรือคุณเนี่ยไม่มีอะไรใช่ไหม ถ้าเกิดหากฉันจะขอให้คุณเนี่ย ช่วยขยับ moving ขยับ away ออกจาก หรือห่างจาก from the window หมายถ้าเกิดแปลอันนี้ก็แปลว่า จะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดฉันน่ะอยากจะขอให้คุณเนี่ยช่วยออกหรือว่ากระเถิบออกจากหน้าต่างสักหน่อย โอเค ซึ่งถ้าเกิดเป็นน้องเนี่ยน้องก็ตอบว่าอะไรครับ Peter Peter ฉันสามารถเปิดหน้าต่างเองได้ไหม ฉันอยากเปิดอ่ะ ก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นข้อ2 ปีเตอร์ คุณน่ะไม่ต้องเปิดหน้าต่างอะไรนะ เพราะว่าฉันอยากจะเปิด ก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเปิดอย่างเงี้ย แล้วก็คงจะไม่คิดมากหรอกว่าใครจะเปิดก็คงจะไม่เสียแรงอะไรมาก อันนี้ลองนึกภาพตามด้วยนะครับ ข้อ3เนี่ย you should not sit near the window like that. คุณเนี่ยไม่ควรจะนั่งใกล้หน้าต่างอย่างนั้นนะ เพราะฉันอยากจะเปิด มันก็ดูไม่ค่อยสุภาพหรือว่าดูไม่ค่อยเกรงใจกันไปหน่อยนะครับ หรือข้อ 4 Would you mind moving away from the window? ซึ่งหลักของ ONET อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะรักษาความสุภาพไว้ค่อนข้างมาก หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย choice ไหนที่มันดูแบบสุภาพสุภาพ หรือว่าดูแบบไพเราะสวยงามเนี่ยก็น่าจะเลือกอันนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับข้อเนี้ยก็ต้องตอบข้อ 4 ครับ Would you mind moving away from the window? ถ้าเกิดคุณจะเป็นไรไหมถ้าเกิดฉันเนี่ยแบบ อยากจะขอให้คุณเนี่ยช่วยขยับออกจากที่นี่ออกจากหน้าต่างหน่อยฉันอยากจะเปิด ซึ่งข้อนี้เนี่ยที่ตอบข้อ4อ่ะเพราะว่ามันจะไปสอดคล้องกับข้อ B ครับ มาดูข้อ B กันก่อนนะ ดูโจทย์อีกทีหนึ่งอ่ะปีเตอร์จะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดอยากจะให้คุณเนี่ยช่วยขยับหน่อย ปีเตอร์บอกอะไรไม่รู้แล้วก็ but let me do that for you. But แปลว่าหน้า but กับหลัง but เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันขัดแย้งก็คือ contrast ไม่เป็นไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ but let me do that for you แปลว่าให้ผมเนี่ยทำแทนก็ได้ แปลว่าอันหน้าเนี่ยมันต้องแสดงถึงอาการที่แบบอารมณ์ประมาณว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าไม่ต้อง ผมเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ขยับอย่างที่คุณอยากให้ผมขยับ เพราะว่าผมมันจะทำให้คุณแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาดูchoice ว่าไหนถูกนะครับ Yes, I know ใช่ ฉันรู้ ข้อ B never mind never mind แปลว่าไม่เป็นไร ข้อ3 No, not at all ก็คือว่าไม่เป็นอะไรเลย ข้อ 4 Of course I would love to แปลว่า โอ้ แน่นอน ฉันอยากจะทำมันด้วย ก็ตอบข้อ 4 นะครับ Of course I would love to ถ้าเกิดจะมากลับมาใส่ 4 กับ 4 นี่ข้อ 4 แล้วนี่ 4 นะครับ ก็แสดงว่า Peter wants to open the window, but Peter is sitting in her way. Sandy, Peter, would you mind moving away from the window? ให้คุณเนี่ยช่วยขยับออกจากหน้าต่างหน่อยได้ไหมฉันจะเปิดมัน ปีเตอร์ก็พูดด้วยความเกรงใจก่อนว่า Of course I would love to หมายความว่า เออ ฉันขยับให้เธอก็ได้นะ Of course ดูสุภาพไหมครับ ดูสุภาพไหมโอเค แล้วบอกว่า but let me do that for you เห็นไหมครับว่าก่อน but กับหลัง but มันต้องเปลี่ยนไป หลัง but เนี่ย let me do that for you แปลว่าปีเตอร์ทำด้านหน้าเนี่ยก็เลยแปลประมาณว่าให้แซนดี้ทำสักอย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ย of course I would love to ก็แปลว่าเออแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันก็จะขยับให้เธอเนี่ยไปเปิดหน้าต่างก็ได้ เห็นไหมครับแซนดี้ทำไหมครับ ข้อ 4 but let me do that for you ก็คือพูดในเชิงสุภาพว่าเออเดี๋ยวฉันเนี่ยทำให้เธอก็ได้นะ เธอไม่ต้องไปทำหรอก แต่ก็คือยัง offer อยู่ว่าเออยังไงก็ได้แล้วแต่แซนดี้เลย อย่างเงี้ยครับ